คุณผู้ชมฮะซึ่งแน่ชัดแล้วนะครับประเด็นการจับกลุ่มสีกาก๊อฟเนี่ยก็เพราะไปพัวพันกับเรื่องของเงินวัด
ใช่ค่ะ
นะครับคือพระรูปที่โอนเงินให้สีกาก๊อฟจนเป็นหลักฐาน
อืม
ว่าเป็นเงินวัดและโอนให้สีกาก๊อฟเนี่ยนำไปสู่การที่วันนี้นะครับบิ๊กเต่าเนี่ยนำทีมของเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายหน่วยงานจริงนะครับเข้าไปควบคุมตัวสีกาก๊อฟที่บ้านพักหรูที่จังหวัดนนทบุรีเดี๋ยวให้คุณผู้ชมเนี่ยไปดูช่วงจังหวะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปควบคุมตัวสีกาก๊อฟหน่อยนะครับ
ค่ะ
ยืนยันว่าเป็นเรานะครับ คุณต่อประเด็นว่า นะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจจะควบคุมตัวไปที่สอบสวนกลางเพื่อทำการสอบสวนนะครับ เข้าใจครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูดวงของสีกาก๊อปกัน จะยกให้เป็นตัวอย่างตัวเลขของคนที่ดวงตก เรามาดูกันเลยนะครับ ดวงของสีกาก๊อปปีนี้ สองห้าหกแปด ดวงตก เจ็ดอสูร ถ้าเป็นดวงประเทศก็จะเกิดภัยพิบัติหรือเกิดสงคราม ก็ลองดูแล้วกันนะครับจากข่าวที่เกิดขึ้น พื้นดวงของสีกาก๊อปเป็นคนที่คล่องแคล่วกระฉับกระเฉง เรื่องทำมาหากินมีโอกาสมาให้ฉวยก็จะฉวยได้ตลอด ชอบใช้ความคิดมีชั้นเชิงธุรกิจที่ดี มีชื่อเสียงมีโชคมีลาภเกิดจากตัวเอง เสียตรงที่ไม่มีวาสนาเรื่องคู่ครอง ตัวเลขคู่ครองถูกทำลาย ที่สำคัญเป็นคนที่ไม่มีคุณธรรมประจำใจ ใจร้อนหุนหันพลันแล่น ขัดแย้ง ซีซัวทำ ซีซัวพูด ซีซัวคิด จะมีผลเสียตามมาในบั้นปลาย คราวนี้เรามาดูอารมณ์ของสีกาก๊อปกันบ้างนะครับ ตั้งแต่เดือนมิถุนาเรามาดูกัน เดือนมิถุนาสองห้าหกแปด คือเดือนที่แล้ว ตัวเลขตกสามเจอเก้า จะเหนื่อยใจ จะมีเรื่องหวาดระแวง จะมีศัตรูลับหรือศัตรูผู้ใกล้ตัว พอมาเดือนกรกฎาคมสองห้าหกแปดแล้ว ตกเลขสี่เจอเก้า ทุกอย่างพลิกล็อกคาดหวังไม่ได้ ถูกกดดัน ถูกกีดกันไม่ให้สะดวก จะเจอทางตันของชีวิต และจะมีเรื่องสะเทือนใจรุนแรง อันนี้คืออิทธิพลของตัวเลข สี่เจอเก้า ของสีกาก๊อปครับ ช่วงปีที่ดวงตกต้องระวังเรื่องของอารมณ์ความคิดสุขภาพและอุบัติเหตุ ช่วงปีที่ดวงตกจะมีเรื่องสะเทือนใจเสียชื่อเสียงร้อนใจกังวลใจการสูญเสียทั้งในเรื่องการงานการเงินความรักและครอบครัว ถ้าไม่รอบคอบตัดสินใจผิดพลาดโอกาสในชีวิตจะถูกปิดลง และตัวอย่างของสีกาก๊อปก็เป็นตัวอย่างหนึ่งซึ่งมีอิทธิพลของตัวเลขลางร้าย หรือช่วงที่ดวงตกตามชะตาชีวิตของแต่ละคนที่ได้ถูกกำหนดไว้แล้ว สวัสดีครับ